ครับนี่เขามาให้ มาพ่นยาหญ้า พ่นยาตัวกองข้าวโพดนี่ ปุ่นบนปุ่น อ้อนปุ่นนั่น มาแล้วเตี่ย น้ำหมกอุ้ม น้ำมันหมด ผูกมันเอามาซ้ำหัน อันนี้หิวข้าวแล้ว สิบโมงป่ายแล้วไปบ้านกินข้าวก่อน ไปบ้านหากินข้าวกินน้ำก่อน ข้าวเจ้า ข้าวเจ้ายังไม่ได้กินเตี่ยมันตันกินเตี่ย มาให้แต่เจ้าน่ะ ย้ำเจ้าเจ้าน่ะ หญ้านี่บ่ตาย ยาอะไร ตายแค่ทั้งใบบนทั้งแก่ ก็แทบ ลั่นก็บ่ถูก มีเงี้ยหรอ ผูกซองเงี้ยมาใส่ใหม่ เถียงให้ เถียงไล่เถียงไล่ ก่อนมานอนเพ่หรอ นี่ไม่ได้มานอน น้อยได้มานอนหู แล้วเขาปวดแก นอนเผาปวดหมู หมูคุยแก หมูหนักมาเดียววะ หมูมันเยอะ หมูป่า หมูหนัก วิว วิวไห่ในป่าในไห่ โอ้น ป่า จังไห่เจียมันเอาไว้ให้ ให้มาได้ปลูกกัน มันปุ่นก็มาได้อันนี้หญ้าเตี่ย มันได้ตัดเตี่ย มันร้อน บรรยากาศร้อนวันนี้ นี่เถียงไง แปนกว้างแล้วก่อนคนมาแห้งลงแขกกันเยอะ มันเดียวผมมีคนเนาะ เดี๋ยวหน่อยเดียว แล้วก็เจ้าเฮียน เลยแปลงลงเนี้ยก่อนแปลงยุ่งข้าวโพดนี่ เนี่ย เอาข้าวโพดมาใส่นี่ เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่อีกกันเด้อครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมขอบคุณครับบ๊ายบาย